อ้าวถ้าอยากเล่นสนุกผมไม่เข้านะแก๊งอ่ะแต่ถ้าจริงจังผมจะเข้าแก๊งนะ ถ้าเล่นสนุกผมไม่นี่นะ ถ้าเล่นเอาสนุกเลยผมไม่เข้านะเล่นจริงจังนี่ผมเอานะ ยังไง อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น ไหนไอ้จุกอยู่ไหน
ดูสภาพกูเดตัส
เอ้ยแต่กูไม่มีที่เปลี่ยนอันนี้นะ
แล้วจะโดนจับปะ
โดนดิ
เออจะเพิ่งออกดิเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวมาอีกโดนไล่วิ
ไปเลเวลไง ผมเหรอผมโดนไอ้นี่ครับรอบสังหารผบตรครับเมื่อวันก่อน เจตนารอบทำร้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ แล้วก็ เป็นคดีใหญ่โตครับติดมาจนถึงทุกวันนี้แล้วนี่ก็สิบแปดปีผ่านมาครับ
กูต้องลงบนรถป่ะหรือว่ากูต้องลงไป
ไม่ลงไปลงไปครับมีมีเอ้ยขอขอแก๊งขอแก๊งหน่อย
เฮียไปส่งหน่อยได้ปะ
มีมีมีนี่ครับชุดเจลไหมครับ
เฮียไปส่งหน่อยได้ไหมพี่
มีมีชุดเจลไหมครับมีชุดเจลไหม
คืออะไรพี่
ที่ที่แบบที่ปลดคุกอะครับ
ไม่มีแต่พี่ไปส่งผมหน่อยได้ไหม
อ่าห้าพันได้ไหมครับช่วยกัน
โอ้พี่พี่ชายผมเพิ่งไปขอเขามาพันเดียวเมื่อกี้ผม
เราได้ชดเชยชดเชยในเว็บสองหมื่นห้าเอามาห้าพัน
ชดเชยในเว็บอะไรวะพี่
ไปไปรับไปรับมาไปรับมาไปรับในเว็บสตาร์มา
แป๊บหนึ่งนะพี่อย่ารอก่อนนะ พี่อย่าหนีไปไหนนะผมไม่มีรถไป
ได้ ไม่หนีครับไม่หนีไม่หนีครับ
แล้วต้องมีตัดสัญญาณอะไรด้วยวะ
ใช่ตั้งแต่สัญญาได้ขอแก๊งดิ
ขอแก๊งไหนอ่ะ
สวัสดีครับผมขอรบกวนที่ปลดล็อก คุกหนึ่งอันได้ไหมครับ
ฮะอะไรนะครับ
เนี่ยครับที่เนี่ยชุดชุดชุดคุกอะครับมีมีสักอันไหมครับ
จุดพุกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่งนะเฮีย
ครับผม
โอ้ยเฮียผมได้แล้วเฮียแล้วมันมาแล้วมันจะ
มาเลยครับ เลขสิบครับเลขสิบเลขสิบเลขสิบ
แบบแป๊บนึงดิเฮียมันแล้วมันมันไม่เห็นเข้าผมเลยเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับรอ
เออพี่ไปส่งผมก่อนนะผมกิฟให้ปะปะปะ
เลขสิบเลขสิบครับเลขสิบเลขสิบเลขสิบ
พี่รอก่อนได้ไหมล่ะมันยังไม่เข้าเนี่ย
เลขสิบครับมันได้เลยครับอย่าโกหกครับ
เฮ้ยพี่พี่แท้ผมแคปให้พี่ดูไหม
ผมมีมีดนะผมแทงคุณได้นะแล้วผมก็จะดูในตัวของคุณได้นะ
อ่ะผมให้พี่แทงพี่ชุบผมด้วยละกันผมมีอยู่พันเดียวทั้งตัวเนี่ย
เอามา เอามาสองหมื่นห้ามันอยู่ในธนาคารครับ
อ่ะ เอาเหรอ น่ะธนาคารอะไร ธนาคารมีอยู่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ย โอ้พี่ไปพี่ชาย
เอามาพี่ติดบิลอยู่สองแสนสามเนี่ยจะช่วยพี่ได้ไหมเนี่ยห้าพันเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
พี่
ครับ
อืมไม่มีตังค์
เอามา
จะไปฟาร์มรถโล
เอามาห้าพันเร็วๆสองหมื่นห้าจะงกไปไหนวะได้สองหมื่นห้าเงินฟรี
พี่ฟังนะ
อย่างกเอามา
มันขึ้นว่ารับแล้วแต่มันไม่เข้าตัวกับผมครับพี่เลิฟพี่ชาย
มันมีเอามา
กูมีอยู่พันเดียวมันจะเอาห้าพัน
เอามาอย่ามาโกหก
พี่ครับ อ่ะพี่เบอร์โทรอะไรผมจะส่งให้พี่มา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
ไม่ใช่ พี่พี่ พี่ไปส่งผมหน่อยผมจะไปเช่ารถรอมาฟาร์ม
อะไร อะไร ขอเบอร์ไม่ใช่เหรอหญิงลีไง
พี่ชายไป ไม่ใช่พี่
เอามาห้าพันเร็วๆเดี๋ยวจะไปส่งเนี่ย
โอ้พี่ชาย
เร็วๆไม่มีใครไปส่งนะเอาดิ
พี่เว็บเว็บมันล่มพี่เว็บมันบั๊ก
ไม่ไม่ไม่อย่าโกหกเอามา
ไอ้เหี้ยผมกดรับแล้วเนี่ยพี่
เอามา เร็ว
พี่ครับผมกดรับแล้วมันขึ้นรับแล้วแต่ตังค์มันไม่เข้าตัว
ๆอ๋อยังไง
พี่พี่แทงเดียวกับผมไหมเอาไหม
อ๋อชวนกันแทงแล้วเหรอครับ
แล้วถ้าถ้าผมชนะพี่ไปส่งผม
เอ้ยไอ้นี่แม่งไม่ให้ตังค์กูอ่ะจะให้กูไปส่งแล้วไม่ให้ตังค์กูเนี่ยคุยได้จบ
ใคร
โอ้
มึงดูสภาพกูดิเดินขาเป๋จะไปกระทืบใครได้เนี่ยมึงดูดิเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงดูมึงคุยดิ
เบอร์พี่ชายผมไม่ไม่กระทืบพี่หรอกพี่ชาย
มึงคุยดิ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 
ทำไมมึงขึ้นรถไม่ได้วะ
ก็มานั่งอยู่เนี่ย
เออพี่
เฮ้ยมึงลงมาดิมึงโดนเตะนะไอ้ตัดมึงเคยโดนตนเป๋เตะไหมเนี่ยไม่เห็นไหมเนี่ยขาเป๋ๆกูเตะก้านคอง่ายๆนะ
ยกขาไหวเปล่า
ลงมาเลยน้องพี่รีบเฮ้ย
ผมก็รีบเขาไม่ไปส่งผมเนี่ย
เอ้ามึงเห็นกูเป็นแก๊ปเมื่อไงเรา
เออแม่งคิดว่ากูเป็นโบ๊ะเปล่าวะ
มึงก็ไปเองดิไอ้เหี้ยมึงเห็นกูขับใส่แก๊ปไงเนี่ย
ไม่ใช่ คือ ไม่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 ฟังก่อนดิ
แม่งมองกูเป็นโบ๊ะไอ้ห่า
พี่ไปส่งผมได้ไหม
โอ้โห คนเป็นร้อยเป็นล้านมาเจอมึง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 เจอ
อยู่ดีแม่งมาให้กูร้องเพลงหญิงลีให้ฟังไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจุก
ไม่ใช่ครับ
บอกว่าเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายอะไรของแม่งก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้พี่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 ชาย
ติดแคมเหรอ
<laughs>
มึงติดแกมมี่โกเหรอ
อะไรก็ไม่ ไม่รู้
ไปส่งหน่อย
เฮ้ยมึงลงมาดิ กูรีบเฮ้ยงานรีบเฮ้ย
เดี๋ยวพี่มีกล่องซ่อมไหมครับพี่
โอ้โห
สุดโอ้รีบลงมาหน่อยครับน้องครับน้องครับเนาะ
พี่ผมก็รีบพี่ไปส่งผมก่อน
เข้าใจกันหน่อยดิ
อะไรนะครับ
กูบอกว่ามันมันได้มันได้ชดเชยสองหมื่นห้าใช่ไหมกูบอกกูบอกให้มันเอามาห้าพันมันไม่ให้กูเว้ย
มีมีครับ ขอได้ไหมครับไปไปส่งที่พาวหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ได้กัน ได้ได้ได้ครับ
มันได้ชดเชยสองหมื่นห้าไงก็คือเขาบอกว่ามันมันมีได้เงินฟรีสองหมื่นห้าใช่ปะกูบอกให้มันเอามาห้าพันไม่ให้กูคืออะไรวะ
เรียกอะไรครับ หนึ่งห้า
เฮ้ยก็มันไม่มี
มันขอฟรีเหรอ
กูจะขอมันมันไม่ยอมให้กูไม่ได้สองหมื่นห้าเนี่ย
อ้าวเติมมือให้ผสมก็แบ่งหน่อยไม่ได้ไงสักหน่อยหนึ่ง
จะนั่งโบ๊ททั้งทีแม่งไม่ลงทุนเลยเหี้ย
นะน้อง เฮ้ยมึงมี
มึง
พี่
นี่เหรอ
มีแต่แอปปะเนี่ยมึงมีแต่แอปมึง
ชาย
มึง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 ใช้โค้ดการกุศลโบอ่ะไม่มีนะกูรู้แค่ว่าพี่เคยกูดังมา
ไม่มีตังค์เหรอ มึงกดโค้ด แอลเอ็ม สองร้อยปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีนะ แอลเอ็ม
อ่ะ
สองร้อยอะ
พี่ฟังผมนะผมกดเข้ามารับของกิจกรรมใช่ไหมผมรับแล้ว
เอาเร็ว
มันขึ้นว่ารับแล้วแต่มันไม่เข้าตัวเนี่ยให้กูทำยังไง
แล้ว ไอ้จุก ถ้าปกติกูรับของแล้วถ้าระบบมันบั๊กเนี่ยมันจะบั๊กทุกคนถูกปะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วทำไมที่นี่บั๊กอยู่คนเดียว
ระบบ error เออเฮ้ยมึง
กูว่าไม่ใช่นะ
แอปเดียวกันเนี่ยมึงแอปเดียวกูเนี่ย
เนี่ยพี่มันเขียนว่าเนี่ยผมมาดูในประวัติเนี่ย รับของกิจกรรม
ไอ้ไม่ไม่ไม่ตอนนี้กูรีบไปกูจะรีบไปไอ้เหี้ยมึงอะด่วนเลยลงมาด่วนเลย
พี่ผมก็รีบเหมือนกันพี่เข้าใจไหม
กูรีบไปมึงมึงรีบมึงไปคันอื่นมึงได้ไปแล้วถ้ามึงรีบจริงอะแล้วมึงไม่รีบแล้วกูว่ามึงไม่รีบแล้ว
อ่ะคือตอนแรกผมรีบแต่ผมจะไปกับพี่ชายเขาบอกเขาจะไปส่งผม
อ๋อ ก็มึงก็จ่ายตังค์มาสิ
มึงก็จ่ายค่าบริการดิเขาไม่มีใครส่งฟรีหรอกโลกเนี้ย
อ่ะ ถ้าถ้าตามมันเข้าปุ๊บผมไปส่งผมโอนให้พี่ปั๊บ
มึงเข้าแล้วมันเข้าแล้ว มันเข้าแล้ว
มันเข้า อ่ะเข้าสองจานได้ไหม
นะเห็นป่ะไอ้จุกมันเริ่มเหลียวแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นนะเห็นนะกูบอกแล้วตังค์มันเข้าแล้วเห็นไหม
อ้าวพี่พี่เอาเบอร์มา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 
เลขสิบเอาเข้ามา
อ่ะพี่ไปส่งไปส่งนะ
ไม่ได้ไปไปไหนอะไอ
เลขสิบเอาเข้ามา
อ่ะพี่พี่เลิฟไป
เออ
ส่ง
อ่ะไอ้
ไปไปส่งเลย
ห้ามขโมยรถใช่เปล่า ใช่ไหมห้ามขโมยรถ
โอเคเอ้ยนะโอ้ยยังไม่ยิงกูเอี้ย
ขึ้นขึ้นจุกขึ้นจุกขึ้นจุก
เอ๊ะ
เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวกูยิงมึงนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
กูยิงมึงนะ
พี่ไม่เอาโอ้พี่
กูยิงมึงนะ
อ้าวอ้าว
กูยิงมึงจริงนะ
อ้าวเอาโดนขโมยรถนะเอา
กูยิงเอามากูยิงนะ
ยังไง
เอ๊ะ
ขโมยรถนะ โดนนะ
โอ้ไม่เอาแล้วรถแรงไม่ไปแล้วเดินไปก็ได้วะอุ้ย
ได้ข้าวแจกฟรี
ไป
เฮ้ยขอบใจมากสำหรับข้าวสองจานเลยน้องซูชิแม่งซูชิอรไทยอะ
เฮ้ยไปเอาไปรถใครเนี่ย
แซลมอนอะพวกแบบแซลมอนแซลมอนแบบอรไทยอะเออกินแล้วน้องชิ้นสิบบาทอะขอบใจมากน้อง
ไปเลิกเลิกเลิกไอ้นี่ก็เป็นคนดีนะลึกๆอ่ะ
ไอ้โจไปกินโอมากาเสะกูวะ
ฟรีเหรอ เจอก็เจอได้จ่ายด้วยแค่นั้นแหละ
แต่ว่าเป็นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพามึงไปร้านนี้นะอรไทยซูชิบางหลัง
แต่ว่ากูไม่จ่าย โอ้โห
โอมากาเสะ
โอ้โหมันมันไกลเหรอวะ
อรไทยซูชิบางหลังทำไม
เหี้ย ไม่ไหวว่ามึงแดกกันเนี่ยซูชิไข่หวานใกล้ๆบ้านก็ได้แล้วมั้งเหี้ยซูชิบ้านไข่หวานอะ บ้านซูชิไข่หวาน
ซูชิอรไทยวังหลังไงเปิดมานานหลายปีแล้วนะ โอมากาเสะนะโอมากาเสะไง
ไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเหรอ
อ้าวกินบ่อย
ไม่เคยกินเหรอ
ทำไมโอมากาเสะ
มัน feel น่ะ
ก็คือกินโอมากาเสะบ่อยใช้ชีวิตติดแกรมอยู่แล้วกู
feel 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 ซูชิแบบพวก อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
ซูชิ .exe คืออะไรวะ
อีไอร้านที่มันจะมีร้านหนึ่งเป็นร้าน อี เอ็กซ์ พี อ่ะซูชิอี
ไม่รู้
เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนั้นแหละ
ไม่เคยผมเคยกินแต่โอมากาเสะไอ้เนี่ยดิ
ก็รวยไงถ้าคนรวยใช้ชีวิตคนรวยไม่แปลกหรอก
โอมากาเสะอรไทยซูชิวังหลัง ห้าบาทสิบบาทอะสาหร่ายก็สาหร่ายกรอบๆหน่อยดิ
ก็ สาหร่ายโนริไอ้สาหร่ายสาหร่ายตานางเงือกอ่ะ
สาหร่ายโนริเอ้ยพี่เห็นโนริแต่นี้
สาหร่ายนางเงือกนางเงือก สาหร่ายนางเงือกอ่ะ
ฟรีหรอเจอได้จ่ายด้วย
มันไม่ผิดนะครับ
ทำไมเสียงไม่เบาใบดังยังวะ
อะไรดังอ่ะ
ไม่มึงอะ
เดี๋ยวลดเสียงไปไหม ก็กูไปบูธไอ้เหี้ยนั่นไงเราแพดไง
อ้าวเขาบอกว่าซาแพดห้ามเปิดใน FiveM แล้วไม่ใช่เหรอ โดนแบนเขาบอกเงี้ย
เบายัง
กูมั่วเปล่าไม่รู้
เบายัง ดังอยู่ปะ รอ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  ดังอ่ะ
อ่ะไปดังละ
ดูดิ
ดูอะไรไอ้รถมึงเหรอเฮ้ยเอาเอายาให้ปั๊มได้ปะกูจะตายป่ะ